อีไข่ปลาเขียวออกมาเป็นอุ้ยม้าน้ำครับผม ปลาสองชนิดผสมพันธุ์โอ้ยตัวนี้ตกง่าย อือหือปิรันย่า เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปอไปนะครับกับเกม Tiny Aquarium Social Fish Keeping ฟักไข่ปลาออกไปตกปลา เลี้ยงปลาสวยงามในตู้ นั่นเองนะครับผม เรียกได้ว่าเกมนี้นี่เป็นเกมบน Steam นะครับผมอยู่ในช่วงลดราคาเหลืออยู่ เก้าสิบสอง บาท โดยที่ในเกมนี้เราจะได้ทำการเลี้ยงปลานะครับผมเพื่อนำปลานั้นไปขาย หรือไม่ก็ออกไปตกปลานะครับ กลับมาเลี้ยงในตู้ของเรา แล้วก็จะมีการออนไลน์นะครับผมเจอกับคนอื่นๆ แลกเปลี่ยนปลานู่นนี่นั่น อะไรสักอย่าง <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าในเกมนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ไปเลยเพื่อน อืม สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่อุ้ยพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจิ๋ว เริ่มมานะครับผม โอ้โห ตู้สกปรกเหลือเกิน นี่เราจะต้องอุ้ยใช้ฟองน้ำในการขัดตู้ เออ ค่อนข้างจะสกรปรก อืม ขัดออกไปให้หมด โอเค เริ่มเลี้ยงปลาตัวแรกของเรา นี่ไปที่ร้านค้านะครับผม จากนั้นเรามีเงินประมาณ สามร้อย ใช่ไหม เราก็จะซื้อ อุ้ย ไข่ธรรมดา ก็จะเป็นไข่ปลาสามเม็ด จัดไปครับผม <laughs> ไข่ตรงนี้ ฟักออกมาเลยจ้า ไข่ปลาบุ๋งบุ๋ง โอ้โหยเฮ้ย เบต้า ปลากัด โอ้โหเป็นปลาที่แม่หลายๆคนน่าจะเคยเลี้ยงเป็นแบบตัวแรกใช่ไหม ให้อาหารครับผม นี่ด้านขวาก็จะมีเกรดบอกอยู่นะ เจ้าตัวนี้จะให้เงินเราชั่วโมงหนึ่ง ห้าจุดหนึ่ง ยิ่งปลามีขนาดใหญ่จะถูกขายได้ราคาสูง แล้วก็อันนี้ อืม โชคลาภจะทำให้ได้เงินมากขึ้น ตัวนี้ไม่ค่อยมี แล้วก็คูลดาวในการผสมพันธุ์ แล้วก็มีโอกาสเกิดลูกหลานออกเป็นสองเท่า มีน้ำยาเติบโต เอาไปกิน โอ้โหปลาของเรา เริ่มเติบโตแล้วเพื่อน ตอนนี้เราทำความสะอาดฟักไข่ แล้วก็ดูแลตู้ปลาของเราแบบว่าเริ่มจะดีแล้วนะ จากนี้เราจะต้องตกแต่งค้นหาปลาใหม่ๆ นี่ โอ้โหปลา เฮ้ย มีหอยกันด้วยเหรอเพื่อน นี่ก็คือปลาที่สามารถหากันได้ในเกมนี้ นี่ ซื้อไข่ปลามาอีกสัก สามฟองละกัน ฟักไข่ปลา ฟองนี้ได้ตัวอะไรเอ่ย อุ้ย ปลานีออน <laughs> อืม ตัวที่สาม โอ้โห ปลาทองครับผม ยังไม่พอ ตัวที่สี่ ออกมาเป็น อุ้ย ซอสเทล ปลาหางดาบ เลเวลหนึ่งนะจ้า กินให้เติบโตกันหน่อยเพื่อน ตัวเล็กทั้งนั้น <laughs> เริ่มจะมีค่าสถิติที่ค่อนข้างดี เจ้านีออนนะผม เดี๋ยวเราทำการไปตกปลากันเลยดีกว่า เผื่อจะได้ตัวใหม่ๆครับผม ไปห้องไหนกันดี อืม สามสิบหกคนเลยเหรอ นี่วิธีการตกปลา <laughs> โยนเบ็ด จากนั้นรอ แล้วก็กด อ่า ให้ปลาอยู่ในเกรดสีเขียว อือ จากนั้นก็ดึงขึ้นมาครับผม อืม เรือเราลำไหนวะเนี่ย อ๋อ อยู่ตรงกลาง โอเค เดี๋ยวเราก็จะย้ายไปอยู่ที่ทางนี้นิดหนึ่ง <laughs> มา โยนเหยื่อครับผม รอสักแป๊บหนึ่งนะ อุ๊ย มาแล้วเพื่อน นี่ให้ปลามันอยู่ในเกต โอ้โห ได้ <laughs> ได้ขยะ มีบ่อปลาอยู่ใกล้ โยนลงไป อือตรงนี้มีปลาแบบว่าแน่นอนนะผมแหมเมื่อกี้เจอขยะเฮ้ย มาแล้วเพื่อน โอ้โห เจ้าตัวนี้จะเป็นปลาอะไรเอ่ย ตกยากหรือเปล่า ไม่น่ายาก ดูจากเกต โอ้โห ดันได้เป็นสาหร่าย นี่ตอนนี้ โอ้ย สุดยอดก้อนหิน เฮ้ย นี่มันของตกแต่ง ขอปลาชนิดใหม่ เฮ้ย ฉันเบื่อแบบก้อนหินแล้วเพื่อนโอ้ย ได้แล้ว นี่มัน โอ้โห ปลาคาร์ฟครับผม ใส่ตู้ไปดิ ขออีกสักตัวหนึ่ง แม่เอาแบบ เฮ้ย ปลาตัวโหดๆ เมื่อกี้ปลาคาร์ฟขายได้ตัวละแปดร้อยวู้เฮ้ย ปลาอะไรวะเนี่ยเหลืองๆ ใส่ตู้ไป อีกสักสายพันธุ์ได้ไหมเอ่ย อ่า เผื่อจะเก็บไว้ผสมพันธุ์ หลังนี้การตกปลาเป็นเรื่องแบบชิวๆของพี่ อุ้ย Yellow Perch มากลับบ้านกันดีกว่า มาแล้วอุ้ย ปลาตัวใหญ่ทั้งหลาย ปลาใหม่ถึงสามชนิด อุ้ย เอาเรื่องอยู่นะเพื่อน หัวใจนี่คืออะไรเอ่ย อุ้ย คุณโชคดีพบไข่มิตรภาพ ไข่ปลาแปลกประหลาด คราวนี้ได้ออกมาเป็น เฮ้ย Friendly Guppy เจ้าตัวนี้บอกเลยว่าอุ้ยระดับ rare เออ จะว่าไป ตัวไหนที่สามารถ breed ได้แล้วบ้าง เฮ้ย ตัวนี้ครับผม อ๋อ มีอยู่สี่ชนิดที่เป็นร่างผู้ใหญ่ เฮ้ย สามารถผสมพันธุ์กันได้ ปลาสองชนิดผสมพันธุ์ โอ้ย เฮ้ย จะออกมาเป็นอะไรเอ่ย โอ้ย ได้เป็นแบบว่าปลาคาร์ฟตัวเล็ก อุ้ย มียีนตัวใหญ่ที่ค่อนข้างจะดี เออ จะว่าไปของตกแต่งใช่ไหมอุ้ย มีก้อนหินนะผม <laughs> ก้อนหินตกแต่ง โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นก้อนหินที่วางโง่ๆอยู่ในตู้ปลา นี่อะไรเอ่ย มีอีเวนต์กันด้วยเหรอ ปลาชนิดใหม่ มาแล้วจ้า แล้วก็ตอนนี้เราเป็นเลเวลสามครับผม ถ้าเป็นเลเวลสิบเมื่อไหร่ เราก็จะสามารถไปที่ตลาดออนไลน์กันได้ครับผม ด้านบนเห็นไหม เรามีเงินอยู่พันเจ็ดร้อย เราจะมาซื้อ เฮ้ย snail egg ครับผม เป็นไข่แบบหืมหอยทาก จัดไปสิ แล้วก็เหลือเงินอยู่เจ็ดร้อย เดี๋ยวค่อยไปตกปลามาขาย อุ๊ย เมื่อกี้หยิบกล่องแล้วก็ได้เป็นไข่แบบ bubble มาครับผม ไข่ฟองสบู่ ออกมาเป็น อุ้ย เฮ้ย bubble dolphin <laughs> บ้าไปแล้วเพื่อน โอ้โห จากปลาแบบน้ำจืดธรรมดานี่ เฮ้ย กลายเป็นตัวอะไรเอ่ย โอ้โห นี่ไง ระดับสุดโหดได้มาถึงสองชนิดในวันเดียว อื้อหือ ตัวนี้มาก่อน แล้วก็เจ้าตัวนี้เลยเพื่อน โอ้ย level up โลมาที่เป็นฟอง รีบให้มันเขมือบครับผม อุ้ย ได้เลี้ยงปลาโลมาแบบตัวเล็ก <laughs> ยังไม่โตยังไม่โตนี่ไงฟองแบบนี้ที่พี่กด อืมยี่สิบห้า แล้วก็ได้เป็นเจ้าปลาโลมาแบบอุ้ยหายากสุดๆมาตัวหนึ่งไข่เจ้าหอยทากออกมาเลยเพื่อนโอ้ย spotted เจ้าหอยทากก็จะอยู่ที่โอ้ยกลางตู้เลยล่ะตัวที่เหมาะกับการผสมพันธุ์ตอนนี้เอาเจ้าตัวนี้ผสมกับนี่ ปลาใหญ่กับปลาเล็กผสมพันธุ์ ออกมาเป็นอะไรเอ่ยเฮ้ยเหมือนจะได้ปลากัดตัวจิ๋วมาอีกหนึ่งอ่าจิ๋วเกินจนแทบมองไม่เห็นกันอีกแล้วไปเลยจ้า ตกปลากันต่อ อุ้ยไปรวมกันอยู่ในห้องนั้นแบบ เยอะสุดๆตัวนี้จะเป็นปลาหรือเปล่าโอ้ ขอนไม้ในการตกแต่งกำลังต้องการของตกแต่งอยู่พอดีก็ชิวๆดีนะทุกคน แม่ใครที่อยากหาเกมแบบว่า เล่นแบบเพลินๆดูปลาในตู้ก็แนะนำเกมนี้ <laughs> และคนด้านขวาเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหหมุนเรือไม่หยุดอยากจะได้ปลาปิรันย่าสุดเท่ นะต้องลองตามหากันดูว่าผม จะมีการอัปเกรดเบ็ดหรืออะไรแบบนี้ไหมนะอุ้ยอันนี้สวยเฮ้ยมาแล้วจ้า คราวนี้ตัวอะไรเอ่ย อุ้ยเป็นแบบเหมือนพวกดอกไม้ทะเล อ่าตกให้ได้เอ้ย มาแล้วไม่ขยับอู้เริ่มขยับ อือหือ แมงกระพรุน เอาละเพื่อน ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย อุ้ยปลาหืม yellow แต่ว่าทำไมสีแปลกๆใส่ไปสิเงินที่เราได้มาเยอะๆเดี๋ยวเราค่อยไปทำการซื้อไข่ปลาตัวใหม่ละกัน อ่าแล้วก็จะคัดแต่ปลาที่ให้เงินเราเยอะๆเฮ้ยชึบโอ้ยตะเกียงเป็นของแต่งที่ค่อนข้างจะสวยงามสำเร็จ quest อุ้ยได้แบบ green อะไรเนี่ยพื้นดินแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองไปดูตู้ของใครดีเอาคนนี้ละกัน ดูสิโอ้โหดูปลา <laughs> นี่แหละเฮ้ยตู้โคตรเทพ ปลาโคมไฟปลานู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเป้าหมายของเราเลยนะตู้ปลาในฝัน <laughs> โอเคกลับมาที่บ้านของเราโอ้โห โปรยแบบนี้ไปเลยละกันใครอยากจะกินก็กินดูซิโอ้โหแล้วก็กว่าเจ้าโลมาของเราจะเติบโตนี่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด นาทีแบบของจริงในโลกจริงใช่ไหม โคตรนานเลยนะเอ้ยกะจะเห็นโลมาตัวยักษ์สักหน่อยนี่ unique common เจ้าตัวนี้มีสีที่ค่อนข้างพิเศษนะผมอุ้ยพิพิธภัณฑ์ค่อนข้างจะแน่นนะผมอ่าตัวที่จะขายก็คือตัวนี้โอเค ขายไปอีกตกแต่งตู้กันหน่อยดีกว่า ลงขอนไม้ที่ บริเวณตรงนี้ละกันแล้วก็ต้นไม้ครับผมอยู่แบบนี้ไปก่อนแล้วก็สามารถเปลี่ยนพื้นของเราอ่าเป็นแบบสีเขียวได้ครับผมอุ้ยแต่ว่าเป็นสีนี้ก่อน <laughs> มี quest ให้เราแบบว่าไปเยี่ยมชมเฮ้ยตู้ปลาคนอื่นอุ้ยอันนี้แฟนพี่ ลองไปดูหน่อยสิเอ้ยนี่ก็คือตู้ปลาของแฟนพี่ปลาปิรันย่าครับผมอุ้ยหายากนะเนี่ยมีกุ้งด้วยเหรอเชอรี่โอ้โหตอนนี้เราจะลองนี่ไงไข่กุ้งซื้อสักสองครับผม ไข่ tropical สักหนึ่งฟักไข่กุ้ง ได้ออกมาเป็น อุ้ยเชอรี่ uncommon เอ้ยเจ้ากุ้งเชอรี่ครับผมอีกตัวหนึ่ง โอ้โหเอ้าได้กุ้งเชอรี่เหมือนกัน กุ้งเชอรี่สองตัวผมไข่ tropical egg อีกหนึ่งฟองนี่ไข่ปลาเขียว ออกมาเป็นอุ้ยม้าน้ำครับผมมาอีกฟองหนึ่ง ได้เป็น blue tang เพื่อนรักเจ้านีโม่ ตอนนี้ลองใช้เหยื่อเป็นไส้เดือนสักนิดหนึ่งเจ้าปลาตัวนี้ ยังไงเออวุ้ย นี่มันบูกิวก็ยังใช้เหยื่อเป็นไส้เดือนอีกอู้ คราวนี้จะได้ปลาอะไรเอออุ้ย เฮ้ยมันดิ้นว่ะเฮ้ย ตัวนี้มันพิเศษอืมเฮ้ย rainbow fish แมลงวันดูสิตัวอะไรจะกินแมลงวันมาแล้ว เฮ้ย ตัวนี้ตกง่ายอือหือปิรันย่าเฮ้ยที่อยากได้นี่หว่าโอเคเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับในเกมนี้ก็เรียกได้ว่าเฮ้ยสนุกสนานเพลิดเพลินกับการเลี้ยงปลาหลากหลายสีสันหลากหลายชนิดก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นกันดูก็ไปซื้อตามกันได้เลยนะ Tiny Aquarium Social Fish Keeping ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อยากจะดูตอนหน้ากันอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีมาต่อตอนหน้ากันอีกนะหรือมีเกมไหนอยากจะแนะนำก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ